ไม่ใช่
ขอค่ารถจั่งได๋ แต่ข่อยก็ได้แผ่ให้ลูกน้องข่อยอยู่นี่
<laughs>
เออ
สิแพ้ให้ลูกน้องบ่
ปื้อ
รอเก่าเด้อนี่
เอ้า จั่งได๋จั่งมีคนมาขอค่ารถพี่น้องเอ้ย
ให้ลูกน้องค่ารถ
ใจดี
อย่ามาขอค่ารถจั่งได๋ แต่นี่ก็ได้แผ่หาลูกน้อง
ขอทำไมล่ะ จะ 100 หนึ่งค่ารถมาพอดี เอามาเอา ฮะ จ้า ขอบคุณหลายๆ
โอ้ย ใหญ่เอ้ย คันสิมาเบิ่งทุกข์เบิ่งยากกว่านี้จักสิมาเฮ็ดหยังเนาะ
ไอ้ ปกติมีผู้มาขออ้ายบ่เคยเห็นได้ อ้ายบ่มัก
เอา ก็เป็นบ้าหรือเปล่า เป็นหยังที่จะมาขอเบิ่งอันค่ารถนำหมอลำ
บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังนะ
บ่ล่ะ มันก็บ่คือเนาะ
ปกติอ้ายบ่ได้แพงดอก
อันบ่ได้แพงมันก็บ่คือแหม จะมาขอเงินค่ารถนำหมอลำจั่งใดก็ตาม
นี่บ่ พระเอกนางเอกมาตื้มให้คอนวอยนะ ให้นักดนตรีไปแล้ว 4,000
เออ
เขาบ่ค่อยมีโอกาสเลยนะ
คุยโทรศัพท์กับเมียเพิ่น โอ้ย พี่น้อง
นี่จากสายตาของคนนั่งคุยกัน
มันคอนวอยมันพอ 500 คนบ่
500 คนจั่งใดเดี๋ยวนี้
มัน โอ้ย มันพอ 50 คนบ่ซั่นดอก
จักแล้ว
เห็นบ่ แต่บักหลาเป็นหางเคียงเขากันจก
โอ้ย จกแล้ว ข่อยก็จกให้แล้ว
หมอลำหาละคนบ่จก
เอาขึ้นมา
นักดนตรีเขาบ่ไอใส่ไมค์เขากะจก ที่จริงเขาให้เขาข้างใดหลาย เอาอันนี้
เออ
เชื่ออ้ายเลย ผู้ใดมีน้ำใจกับคนนี้ กินบ่บกจกบ่ลง บัดสิตายก็มีมาคือเก่า และขนาดหางเคียงเขายังมีน้ำใจ
<laughs>
เอิ้นคอนวอยมาโลด
เจ้าว่าให้ไอ้ปอนว่า ไอ้ปอน ไอ้ปอนเจ้าอยู่ไส
กล้าให้กูพอ 300 บ่ กูสิเอาให้คอนวอย หาได้หลายๆ
ไอ้ปอนเจ้าอยู่ไส ไอ้ปอน
คนขับรถกับคอนวอยมาเร็ว เดี๋ยวผม หมอลำเพิ่นแบ่งน้ำใจ
คนขับรถคอนวอยมาเอาเงินเด้อ แจกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเป็นน้ำใจจากทีมงานหมอลำใจเกินร้อย มอบให้ทีมคอนวอย แล้วก็คนขับรถนะคะ เอาไปแล้ว แจกแล้ว